สวัสดีครับรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คืนนี้ห้ามพลาดสองทุ่มตรงเรือใบสีฟ้าจะออกไปเยือนฟูลแลมเพื่อจะเดินหน้าคว้าชัยต่อเนื่องเพื่อแชมป์และถ้านัดนี้เรือใบชนะจะขึ้นจ่าฝูงทันทีคืนวันนี้ทีมเรือใบสีฟ้าพร้อมจับชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วยการบุกไปเยือนเจ้าสัวน้อยอย่างฟูลแลมหากทีมเรือใบสีฟ้าชนะคืนนี้ก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกทันทีโดยมีแต้มนำอาร์เซนอลอยู่หนึ่งแต้มและแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดคืนนี้ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้จะออกไปเยือนฟูลแลมโดยจะเตะเวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือตีแปดตามบ้านเราแฟนๆเรือใบห้ามพลาดนะคืนนี้เรามาลุ้นให้คว้าชัยชนะได้ในนัดนี้แล้วมาต่อที่ข่าวเป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่เรือใบสีฟ้านายใหญ่เรือใบสีฟ้าอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้ชมเควินเดอบรอยน์ถึงเวลาสำคัญพึ่งพาได้เสมอเป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่เรือได้ออกมากล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนพบฟูลแลมโดยชมไปที่เพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งอย่างเควินเดอบรอยน์ว่าเมื่อถึงเวลาสำคัญพึ่งพาได้เสมอเป๊ปได้ออกมาชมเควินเดอบรอยน์ว่าเควินยังเป็นคนเดิมกับเมื่อเดือนที่แล้วบุคลิกภาพเดียวกันและเป็นคนที่ฝากฝีขวากไข้ได้เขาเป็นคนเดิมไม่เปลี่ยนทั้งที่ปกติคุณไม่สามารถเรียกร้องให้นักเตะทุกคนซึ่งมีประสบการณ์อาชีพระดับ เจ็ดถึงสิบ ปีลงแข่งทุกๆสามนัดในกีฬาชนิดนี้ได้ต่อเนื่องยาวนานกว่า สิบเอ็ด เดือนพัก สาม สัปดาห์จากปรีซีซั่นบางเวลาแข้งประเภทนี้ก็ต้องนั่งดูหรือเล่นฟอร์มตกลงไปบ้างการพักใช้งานไม่ใช่เป็นเรื่องลงโทษบางครั้งคุณต้องดูบริบทฟื้นฟูจิตใจใส่ใจร่างกายตัวเองและรักษามาตรฐานทำผลงานให้ดีคุณยังมีเกมอื่นๆให้เล่นอีกเยอะได้แสดงว่ามีความสุขแค่ไหนเมื่อได้เตะบอลครับแล้วนี่ก็คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่ได้ออกมาแถลงก่อนเกมที่จะเจอฟูลแลมในคืนนี้ได้ชมเควินเดอบรอยน์ว่าถึงเวลาสำคัญพึ่งพาได้เสมอแล้วมาดูด้านอีไคลกุนโดกันกัปตันทีมเรือใบสีฟ้าของพวกเราได้พูดว่าถ้วยที่ไม่เคยได้กุนโดกันหวังจะคว้า UCL เหนือพรีเมียร์ลีกให้ได้ไคลกุนโดกันกองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าเขาอยากจะพาทีมคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกมากกว่าพรีเมียร์ลีกอีไคลกุนโดกันได้พูดว่าผมขอเลือกถ้วยรางวัลที่ไม่เคยได้ที่มันเป็นเกมที่ ห้าสิบ ห้าสิบ มาพวกคุณเคยดูประวัติศาสตร์เรอัลมาดริดก็ดูจะเป็นฝ่ายเหนือกว่าของพวกเราพวกเขามีสายสัมพันธ์บางอย่างกับรายการนี้และถ้วยรางวัลนี้มันบ้าจริงๆความสำเร็จของพวกเขาในรายการนี้อาจเทียบไม่ได้เลยแต่ผมรู้ว่าปีก่อนๆสิ่งต่างๆมันเปลี่ยนไปเร็วมากในขนาด เก้าสิบ นาทีผมจึงมองว่าเป็นเกมที่เปิดกว้างมันจะเป็นสองเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับแฟนบอลของเราแต่ปีนี้ทีมของพวกเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยและผมหวังว่าทีมของพวกเราจะคว้า UCL ไว้ได้เรามาดูกันว่าเราจะไปไกลแค่ไหนครับแล้วนี่ก็คือคำพูดของอีไคลกุนโดกันกัปตันทีมเรือใบสีฟ้าของพวกเราว่าอยากจะคว้าถ้วย UCL มากกว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับผมจากช่องบ้าบอลสวัสดีครับ